ຈໍາຊື່ກັນໄດນນໍພີນອງເອາຍັນໍນຊືນເາວຂວນນນต้ต้ພີນອງເນອງເต้ນອງຂວນຂນປດໍາໃຫດໍານຢນພຸພີນອງເາກີັງນ້ອຍນດນໃຍ່ແລບນກດ້ຮກงາงามືๆອກພີນອງເນີຄົນມນກນ້ອງຊາຂ້ືກນນກໄດ เอฮ้บไม่มโอ้ยเนาะหัวใจว่าบดกินนี่เนาะอ้โเวเป็นมวดองเยเตุ่ม่ะวันะาสอลโอ้ยเนาะ่อยกาหากาออามานได้น่ À, cả mà hương được cả bò viên là hẹn màn hề lơi à, à, à. khỏi chạy tùng này cao chết tham đấy Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì ่าตัวบ่ช no, ิดเองนี่กม ah, ีน้องสาวงามคือกันนี่เนาะเอออมไเลยอ่าจังได๋กเอาสดีทง FC แน่ะสวัสดีเอาเนาะจชื่อกันได้อยู่บ่นาะนาะพี่น้องเอ้ยสาวหยังนผู้นีชื่อขวัญเด้อเออสาวขวัญอันนี้ดิชื่อเตอ่าน้องเตพี่น้องเอ้ยน้องเตน้องขวัญเนาะอน ไปดำให้ดำหน้าอยู่หน้าผุนพี่น้องเลยอ่าตะกี้ยังเล่นน้อยหนึงได้อันนี้ใหญ่แล้วบันนี้ก็ได้ฮักงามก็งามชื่อๆดอกพี่น้องเลยเนาะมึมีคนมากเนาะอ้าวอ่าคือว่าเด้อพีดองเอฟซีกับทักทายสบายดีเอฟซีเบิร์ตจุกหูสู่คนอันนี้ก็น้องชาวข่อยคือกันอันนี้ก็ได้โห่เด้อฮะบ่ฮหมบ่ไหมโอ้ยเนาะผู้ใจว่าบ้วยกินนี่เนาะ เฮ็ดยังน่ะเฮ็ดยังเนาะเป็นแม่ครัวเป็นแม่ครัวอ่าพอดีว่าน้องอ่พอดีแหละพอดีแหละว่าอกกันอยู่ในเพื่อนในชานว่าบผ้ากันออกไปไกลก็ย่าอ่าปีใหม่ปีหนึ่งมีเทอนึงปีลองเลยน้องเพิ่นก็ได้ว่ามาอุดหนุนนี่ก็ได้ผ้ากันมาออกกินน้ากัน่าชันอขาฮกับบุอทั้งซื้อทั้งกินฮขกกับทั้งขายทั้งกินน้ำมากัน บอกว่าผู้นี้ทั้งชองคนนี่ธรรมดาอยู่ทั้งชื่อทั้งกินอะโอเคคือทั้งเฮาเนี่ยทั้งทั้งขายทั้งกินนี่มันคุ้มเด้เฮาน่ะคุ้มแล้วเฮาน่ะเนาะคุ้มที่สุดแล้วเนาะคุ้มที่สุดแล้วเอาสบายดีก่อนทั้งอัน่ะมีนาสบายดีสบายดีสบายดีปีใหม่วันสงการเด้อผมเป็นพี่น้องเอฟซีเดี๋ยวสิเอาของไปส่งก่อนบัดนี้ก็ได้เนาะ พอดีว่าทั้งเบาเวียงเพิ่นเนาะสั่งของแล้วก็มีทั้งคณะลูกค้ากับเจ้าของเสร็จมาอยู่ทั้งอยู่ฝั่งไทยเก็เป็นคนลาวเขาเองนี่แหละคนบ้านเดียวกันเขาเจ้าบอกว่าอยากสั่งไปให้แม่เนาะอจะสั่งไปให้เอาไปให้แม่กินมาชั่งหน้าที่ลงไงเอาเลยว่าให้บุชิสเอาไปให้อยู่เพือนอยู่ซานเนาะ ดีแนวดีแนวผมก็ต้องไปใช้ไก่ยืนยืนท่านี่แ่กจะมีาอดนว่าทาบดุนดีๆเอว่าคือพูดมาจัดหน้ีกไเลยฮะส่งมาผูดเลยเต้าอไแต่งเ้ไส่งมากูเลยเอาเพี่น้องเลยเดี๋ยวที่เอาของเนาะไปส่งก่อนมีมีอนณา à, cây phiên xốp, bị pet lâu cả cung lâu cả mặt, là nhưng có cơn bay nhàng có phi đoàn người à phát cá lăm nó phát cá cào มอเตอร์ไซค์เฮานี่แหละไปิ่งเลยว่ิ่งเลยโดยทนใจทําบ้านเฮานําบริการถึงที่พี่น้องเอ้ยบ้านเฮาน่ะบ้านเฮานําบริการถึงที่กุ้งโลนึงเนาะ เนนีแหละพี่อเยตรียมพ้อมส่งลูกข้าไปพี่องเไปส่งก่อนเด้อไปก่อนเด้อถ้ากันเฮ็ดโดดมื่อี้คือว่าสิพากันนั่งกินยูเือนนี่แหละพี่้องเลยไ่ได้ไ่ได้ไปนั่นไกลเนาะ เฮือนอยู่ชานเฮาเองอ่าเดี๋ยวสิไปชมกันอ่าก็สิมีอ่าในเรื่องอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อประเภทพวกแบบว่าเสียงนําเสียงเพลงหรือว่าเอออ่าปีใหม่เนาะเจ้าก็มีแล้วมีเบียร์กินนําแน่ตัวนี้ันเป็นเรื่องปกติเนาะพี่น้องเนาะเทศกาลด้ัพี่น้องเด้อแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่าถึงว่าคั่นอ่าเมาอีดีเอ่ามีความสุขซะบ่ได้ก็ได้ได้บ่หได้อยู่

ไปช่วงคลองก่อนอ่าไปขายก่อนพี่งงน,น้องเอ้ยเนาะนี่เด้อ่ à, าถึงที่ถึงบ่อนได้เด้อเนาะอ่าบิ่งน้ำก,กันอ่าถ่ายคลิปอยู่แถวบ้านนี่แหละพี่น้องในช่วงสงการเนาะช่วงสงการต้องถ่ายแถวบ้านเท่านี้ก็พอแหละเนาะโอ้ถิ่นหันใหม่บ่อนนี่เนาะ

nhau nhau nh nh <c ười> n h a าเล่นเอะเอ่อสบายดีสบายดีสบายดีปีใไม่รแบบคริไปน้ำได้เนาะแมนบริบใช้แล้วค่อยองการนี่อบคครับเอออือเอสบายดีเด้อสบายดีโอเคเบิ้งเบิงเนาะ อยู่เฮือนเรียบร้อยอเอาพูนบ้น่นของนนนะเออเอาเบิ่งก่นเบิ่งก่อนอออุ้ยเนาะบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงแมนเอามาเบิดปีนใกล้กันมี่อ่าแกเบิ่งแกเบิ่งถึกถึกต้องตามรายการอยู่บ่ để tìm gà mini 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 là mini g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 à นถุงโลอตัวนี้หกิมหาพันอหกิห้าหกิหาอ่าได้จังมาได้จังใช้น้ำกันเนาะออต้นนี้จได้ตัวนี้เออ่อผมเงินทอนได้าหละ เอออันนี้เลี้ยงเจ้าจังอาหารกระเดงอ่าอ่าแม่นๆๆๆเพราะว่าทั้งมทั้งมวลนี่มันอยู่ใน6 1 0เออแม่นอ่ากุ้งนี่ของไผนกุ้งนี่นเออปันกันกินเนาะคนป่ยคนป่ยวยนอนอยู่ในมุเออเป็นไดเป็นไดก็นอนแต่ว่าว่าเย็นอยู่ก็เย็นอยู่ว่าสบาย เอามาเอามาเกี้ยงเอาปรชังได้ให้ถึงคมเนาะครบแสนอะไรก็แสนสิบพันอืมอืมแสนพันเห็นเนี่ยเจ้าว่าอยากได้เงินใหม่ไหมชาวเนาเนาะเข้าใจคักแค่นี่เนาะค่อยกะหากะเอามาได้หน่หากะอมาหอดเฮือนทับได้กะบ่เวียงอันะไรแห่งมันให้เลยเออเอาเอาบ่เข้าใจตรงไหนก็เซตทามได้ เออปั่นบาเบียงเลยก็ได้ตัวนี้อตีนไก่ก็คือกันเนาะตีนไก่ก็กิหาเด้อตีนไก่ก็หุกชิมหาพนบ่คอยบอสเข้าใจได้เออเออพี่นี่กระองดูย่างโอย่างกระเาด้ย่างมาท่เี่ยวได้บ่ได ຕ้องຕົ້ມເນາະอຮົາເຂົ້າໄດ້ເໝິດອ່າເວົ້າຄຸນຈິງດນນໃຍພາອງຫພหนັງເຄ็มອ2อันนี้30 15,000 15,000 30,000ຊ່ວງອັນນີ่ອ ตัวนี้น่ะซิมห่าซิมหาซิมหาปลายพุ่นแหละแต่ว่าตัวนี้น่ะมามามาฮักเจอกันอ่ตัวนี้มันซีโมดมอฮอดป่านไหนมอดโลแต่ว่าตัวนี้ไก่โล่อ่มันก็เลยฮักเจอกันตัวนี้โลหนึ่งเนาะอ่าโลละแสนแปดสิบห้าพันอ่าอ่าอือเอาบ่มีบ่มีหรอบ่มีหรอกรับครับอียางน่ะมันเป็นน้ำกุ้งน้ำเนอ อเขาสีอแมนแมนกุ้งนะมันบมี่หรอกเนาะอยากได้อยู่เนาะเออเอาโอเคเรียบร้อยก็มุกอบใจอะ้ลายโดยปีใหม่นี่ขออยู่ดีมีแห้งด้อมีอย่างกะสั่งได้เออโทรออร์รถเนาะ นักหลายเบียร์น่ะฮะจังว่าที่ค่อยขายเป็นขวดได้เนาะมันบ่ได้หลายนะแม่นมันบ่หลายองได้อ่าเพราะว่าขวดละนะแม่นบ่มีได้ดนี่่ะบ่ได้โอ้เนาะเพราะว่า่อยซื้ออยู่ใน้านเจ้าน่ะเพราะว่ามันก็มันก็แพงแล้วเนาะอ่าเบียร์มาบ่เบียร์เอามาอยู่พี่น่ะเป็นอ่าเดี๋ยวสิองไล่เบิ่งเนาะมันมีเซาน่ะ มันมีซาวสีกล่องเนาะเอาเอาเบียร์สั่นเบียร์นเนาะอือสั่นแล้วถอย nhau น้อโอ้แม่เอาบัตรเมื่อสิกินกันโอเคโอเคได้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 บุ๊มบิ๊มมีปัญหาเอาอยู่ดีม่แห้งปีใหม่เด้อเอาโอเคเอาขบคุณขอบใจแรงๆโอเคเอาสบายดีสบายดีฮ้พี่น้องเงยไล่เด้อเงินบาทนี่เนาะอ่าได้เงินแล้วพี่น้องเงยอ่าคือว่าทและ ก็มุกกับใจหลายอ่าสิเอาไปอันนั้นก่อนเด้อบาดนี้ไปจังได๋บาดนี้สิเมื่อเฮือนทางหนาเขาสวนเพิ่นส่วนปิ้งอนแม่นอ่าก็ว่าเอาจัดให้น้องๆเพิ่นว่าหั่นน่ะอือพี่น้องเอ้ยเอาๆเนาะถือว่าได้จ่ายไปแล้วพี่น้องเอ้ย ภาพกระยักงสีชันชันในเด้อพี่น้องเด้อไม่กระชันเดี๋ยวิตมันตายแล้วเนาะจะได้เอาอนาคากร้องเอาเพื่อสีมันแพงพี่น้องไอ้สองล้านสองล้านไปสองล้านจิตนาะบไม่จิตชื่อเด้อเดีวปีนี้ปีนี้ขั้นอนาขั้นบ่มีกระสีหาชื่อเอาคากร้องเอานี่แหละมันมันบ่มีเงินซื้อไรเนาะมีแต่ว่าภาพกระชันกับขอโทษขอไปซื้อได้หลายเนาะมาเบิ่งมาซุ่มกัน có mi tiếng tủ đấy thì đồng kia này à, mi tiếng tủ mi xiềng tủ ui bấy giờ mất nhạc nó mất nhạc chờ chặt tủ đó từng tầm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  จะมวน่เด no no. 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 ้อเนาะอ่าเดี๋ยวมาจิตหาขาองเองพี่รองน้องมานีม่หย่รอกม่หอกเนาะโอบียงมีลูกคามาสั่งเนาะเอออ่โอเคทังน้องสาวเพิ่นคือกันก็ไดเนาะพี่้องเ้ยน้องสาวเออเออเออเไปน้กันเนาะ ทางมันคือยากแท้นี่เนาะคนบล็อกกอนพี่น้องเลยเป็นึงคนบล็อกกอนตานทางเนาะอ่าคนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ <c ười>

Nó sẽ bị. sàng đấy nó, hiệp gì, thúc thúc than. เดี๋ยวตอนนีแต่ว่ายังบ่ได้มีค่าสร้างอนอันน่ะเบียกเบียนเก็นอยขายเท่าก็เป็นก็ดอยู่นี่ด้นี่เาขายเามาขายต่อเอามาขายต่อกาตตนอย่ตนยเน่เเลานตกลองนอยนี่่ Ờ. Oh. Bao nhiêu một thân này? Cứ cắn, cứ cắn, xong sen hút. Ừ. Tôi nhảy đi con. Tôi nhảy đi. chị sen tệ. Chỗ này có những thiêng thi và nặn này. Khi mà chưa đây hay hay này thì cái này gì đổi khi nào người ta và tài khoản một người khai khoang cứ cắn này. Mười bao? เมย์บ่เมยเนาะเอ้นี่เสริชูเนาะเอ้าเริ่มต้นเด้อพี่น้องเริ่มเนาะเริ่มต้นเริ่มต้นเอาอยู่ดีมีแฮงบัดจุขู่ชู่คนเนาะเอาเอาสบายดีสบายดีพี่น้องเลย